สวัสดีครับอันนี้ยูสุครับ คลิปนี้อันพามาดูรถเจ้า D-Max ปี 2025 แล้วก็เป็น เซฟตี้คาร์นะครับในสนามเซอร์กิตจริง นี่คือคันจริงนะ 163 แรงม้าเครื่อง 2.2 นะครับ 400 นิวตันเมตร แต่คันนี้ถูกแปลงด้วยกล่อง Ultra Boost นะครับจาก ECU Shop เพิ่มแรงม้ามากขึ้นนะครับรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงเรามาดูกันคร่าวๆดีกว่านะครับแล้วก็ชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยถูกเปลี่ยนหมดเลย ก็มาในสไตล์แบบว่า racing เลยจริงๆนะครับแต่ดูแล้วเด่นนะสวยนะครับสวยด้วยนะครับแล้วก็ แรงม้าแรงบิดเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแรงม้าแรงบิดว่าเพิ่มเท่าไหร่นะครับคันนี้ใส่ฝากระโปรงนะครับอากานะคาร์บอนนะครับ มีสเกิร์ตชิ้นหน้าด้วยนะครับสเกิร์ตชิ้นหน้าเนี่ยเป็นของโทดะใช่ไหมนะน่าจะใช่นะทุกท่านถ้าท่านไหนทราบนะครับคอมเมนต์ได้นะครับน่าจะเป็นของโทดะนะครับ accessory ตัวนี้นะครับใส่ลิ้นด้านหน้ามาเป็นแบบทรง racing เลยนะครับชุดด้านข้างนะครับใส่อะไรอีกตอนนี้เราไม่เปิดเครื่องนะแต่เครื่องเนี่ยน่าจะเป็นเซตเดิมแต่จะ เซตด้วยเรื่องของการปรับจูนใหม่เท่านั้นเองนะครับอย่างแน่ๆล่ะมีคันเร่งไฟฟ้านะครับจาก ECU Shop นะครับแล้วก็มีกล่อง Ultra Boost นะครับ คันนี้นะครับชุดล้อแม็กคันนี้ใส่อะไรแบบไหนนะครับ MK Sport นะครับเป็นล้อเวกัสนะครับขนาด 18 นิ้ว ยางเป็น Toyota Process ตัวนี้นะครับ 245 458 อันนี้เป็น ชุดยางนะฮะส่วนเบรก Run Stop นะครับ6 pot นะครับดิสหน้า 355 นะครับ ชุดช่วงล่างด้านหน้านะครับก็เซ็ตโหลดนะครับ 2.5 นิ้วนะครับและมีโช้ค Explorer ชุดช่วงล่างเป็นโช้ค Explorer นะครับอันนี้กดโหลดลงไปแล้วนะครับให้ได้ fitment ในการที่จะไปใช้นะรองรับเรื่องของโค้งหรือว่าตัวแรงเหวี่ยงอะไรต่างๆที่เราจะใช้ในสนามนะครับกระจกมองข้างก็เป็นทรงแบบสปอร์ตเลยนะครับเป็นคาร์บอนของอากานะนะครับก็เป็นทรงแบบนี้แล้วก็บริเวณครอบกระจกตัวนี้ก็เป็น คาร์บอนของอากานะเหมือนกันทั้งเซตนะครับ นี่คือเซตของด้านข้างนะครับส่วนด้านหลังนะครับปรับโหลดด้วยนะ 3.5 นิ้วนะครับแล้วก็ชุดล้อ MK Sport Vegas เหมือนเดิมนะครับ จานดิสเบรก320 ด้านหลังนะครับแล้วก็เป็นคาลิเปอร์4 pot ด้านหลังนะครับด้านหลังกดโหลดลง 3.5 นิ้วและนี่เลยนะครับแปะสติกเกอร์ไว้เป็นจูนแล้วจาก 163 แรงม้าเป็น 250 แรงม้าแล้วก็ได้แรงบิดจาก 400 นิวตันเมตรเป็น 515 นิวตันเมตรนะครับนี่คือแรงม้าแรงบิดที่ได้ในเจ้าคันนี้นะครับด้วยกล่อง Ultra Boost AI นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับส่วนด้านท้ายเนี่ยก็จะมีฝาคาร์บอนจากคณะเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีตัวให้ รีดอากาศหรือกดอากาศด้านหลังให้ท้ายมันกดลงพื้นนั่นเองนะครับ ท่อมีใส่ด้วยนะครับเป็นปลายของนิโตะแล้วก็ท่อน่าจะเป็นเลสทั้งชิ้นนะ ท่อน่าจะเป็นเลสทั้งชิ้นนี้นะครับแต่ไม่แน่ใจด้วยแบรนด์ของยี่ห้อนะครับแต่สังเกตที่ปลายท่อเนี่ยท่อเป็นปลายไดแล้วก็เป็นของนิโตะนะครับ เซตนี้นะครับ โช้คอัพเป็น Explorer เหมือนเดิมนะครับเซตนี้หน้าหลังเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในห้องโดยสารกันนะครับว่าเป็นยังไงอย่างแน่ๆล่ะมีเรื่องของการติดเรื่องของ roll bar ภายในนะครับติด roll bar ภายในมาให้แบบนี้เลยก็คือดามห้องโดยสารไปเลยครับแล้วก็นี่เลย กล่อง Ultra Boost AI นะครับแปะตรงนี้แล้วก็มีการจูนเข้าไปด้วยนะครับ กล่องไฟฟ้า กล่องที่เป็นการปรับแรงม้านะครับจริงๆแล้วตรงนี้ใส่เพิ่มปรับจูนแล้วได้แรงม้านะครับในรอบปลายจริงนะครับและมีกล่องคันเร่งไฟฟ้า จาก ECU Shop นะครับ ตรงนี้จะมาช่วยรอบต้นในการออกตัวแต่ว่า 163 แรงม้าเดิมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเกียร์ออโต้8 สปีดแบบใหม่นะครับออกตัวได้ดีอยู่แล้วนะครับทดลองขับแล้วนะครับแล้วได้ทดลองจริงๆแล้วออกตัวได้ดีนะครับอัตราเร่งช่วงกลางก็ดีช่วงปลายก็ดีนะครับอัตราทดเกียร์ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ออโต้8 สปีดนะครับเกียร์ manual เนี่ยได้มา6 สปีดนะสำหรับเครื่อง 2.2 นะครับ maxforce ที่ใส่เข้ามาใหม่นะครับอัตราการเร่งดีเหมือนกันนะครับเปลี่ยนเกียร์ชุดใหม่เลยตัวเกียร์ manual เปลี่ยนเกียร์ชุดใหม่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่ง ผู้ขับขี่หน่อยนะครับ มีเรื่องของการใส่เบาะใส่พวงมาลัยมานะครับในรถคันนี้นะครับสำหรับ เซฟตี้คาร์คันนี้นะครับ พามาดูรายละเอียดให้ครบเลยนะครับ เป็นพวงมาลัย ชุดนี้ นะครับ รีโมทที่ใช้เป็นการควบคุมระดับของคันเร่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเบาะสปาโก้ครับนะฮะมี belt 6 จุดนะครับ เบาะที่นั่ง เป็นของผู้ขับขี่ตรงนี้นะครับนี่คือรุ่น Space Cab นะ Space Cab ที่ใส่เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ 2.2 DDI maxforce ใน gen ล่าสุดนะครับที่ใส่มาแล้วรถคันนี้คือ Safety Car ที่ใช้จริงในสนามเซอร์กิตทุกท่านนะครับอันพามาชมคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถแล้วก็สไตล์ตัวรถนะครับเป็นแบบการแต่งเผื่อท่านไหนจะหยิบส่วนไหนไปใช้บ้างทรงตัวรถไปใช้บ้างแบบแม็กไปใช้บ้างหรือเบรกนะครับก็ได้ครับเป็นแบบอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ รายละเอียดลึกๆไปแล้วนะครับอันนี้คงยังไม่เปิดฝากระโปรงดูนะครับเพราะว่า ขอเจ้าหน้าที่ขอเก็บไว้ก่อนนะยังไม่ต้องเปิดฝากระโปรงดูแต่แน่ๆล่ะมันมีการปรับเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดด้วยกล่อง Ultra Boost นะครับแล้วก็มีกล่องคันเร่งไฟฟ้าที่เราเห็นติดตั้งอยู่นะครับโอเคคลิปนี้นะครับถ้าชอบคันนี้หรือชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอ่ะ คลิปนี้อันต้องลาไปก่อนนะครับกับ เซฟตี้คาร์คันนี้สวยๆนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ